สวัสดีทุกคนวันนี้พี่ตั๊กมีเคล็ดลับความสวยมาบอกทุกคนนะ หลายคนทักนะว่าพี่ตั๊กไปทำอะไรมาดูดีขึ้นนะคะ หน้าดูกระจ่างใส นี่เลยสำหรับใบหน้านะ พวกฝ้ากระจุดด่างดำนะพี่ตั๊กจะใช้ตัวนี้เลยเอมี่ไฮยาเอเซนเซรั่มดูแลพวกฝ้ากระจุดด่างดำให้แลดูจางลง อันนั้นคือภายนอกนะ แต่ว่าภายในสิ เราต้องสวยจากภายในด้วยนะจ๊ะ มาสู่ภายนอกพี่ตั๊กใช้ตัวนี้ นี่เลยควบคู่กันไปเลยลิลิน ตัวนี้เนี่ยนะคะนางเอกเขาคือทำมาจากเปลือกสนเยอรมัน มีงานวิจัยด้วยนะ เปลือกสนเยอรมันเนี่ยมีวิตามินซีสูงกว่าวิตามินซีทั่วไปถึง 50 เท่าไป search ดูได้เลย พี่ตั๊กทานทุกวันเลย วันละ 1 เม็ดนะคะ สะดวกตอนไหนทานตอนนั้น นี่วันแล้วก็จัดซะเลยดีกว่าวันนี้ยังไม่ได้ <laughs> ทานเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ 1 เม็ดค่ะ จัดไปต้องมีติดกระเป๋าขาดไม่ได้เลยนะคะ นึกได้ก็ใส่ปากไปเลย เอาที่คุณสะดวกทานตอนไหนก็ได้นะคะ เรามาสวยจากภายในสู่ภายนอกกันนะจ๊ะ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยจำชื่อนี้ไว้ให้ดีนะคะ ลิลิน หน้าคุณจะได้กระจ่างใส อันนี้เป็นแบบสองแรงบวกเข้าไปเลยนะคะ สวัสดีทุกคน วันนี้พี่ตั๊กมีเคล็ดลับความสวยมาบอกทุกคนนะ หลายคนทักนะว่าพี่ตั๊กไปทำ